เอาละนะครับ คราวนี้จะมาอธิบายการทำงานนะครับของการ Login แล้วก็การ Authorization นะครับเริ่มต้นด้วยการ Login ก่อนนะครับรูปบนนี้นะฮะตรงนี้นะครับมันจะทำงานที่ Action Login ถูกไหมนะครับเมื่อเรา request เข้ามาที่ controller ตัว user controller นะครับอันดับแรกเลยนะครับมันจะมีฟิลเตอร์นะครับที่ตัว behavior ตรงนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นฟิลเตอร์นะครับแล้วมันจะมี behavior ตัวหนึ่งชื่อว่า authenticator นะครับ authenticator นะครับมันก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการกรองผู้ใช้งานนะครับ ตรงนี้ผมบอกว่าให้ดึงมาจากตัว J W T Bearer Auth นะครับ ซึ่งก็ use มาจากตรงนี้นะครับจาก site G J W T ตรงนี้นะครับ แล้วก็ optional ก็คือให้ละเว้นนะครับ action อะไรก็ action ที่มีอยู่ใน array ตรงนี้นะครับว่าให้ข้ามโดยที่ไม่ต้องไปเช็คตัว J W T นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่ login กับ sign up นะครับ เพราะว่า action สอง action เนี้ยต้องเป็น user ที่ยังไม่ได้ login นะครับเข้ามาที่ยังไม่ได้มีตัวโทเค็นนะครับเข้ามานะครับ อันนี้จะกรองก่อนนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้ามาที่ action login นะครับ login ก็อันแรกก็บอกว่าเออถ้าถ้าไม่ใช่ guest ก็คือ login อยู่แล้วเนี่ยก็ return null ไปซะนะครับก็ไม่ก็ให้มันข้ามไปนะครับ ทีนี้ถ้ายังไม่ได้ login ก็มาทำตรงนี้นะครับ ก็ new login form นะครับ login form นี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็แค่บอกว่ามี attribute username password นะครับ เพื่อที่จะให้เรากรอกนะครับ แล้วก็เมื่อ client นะครับส่ง username password มาแล้วก็เอามาโหลดใส่โมเดล login form ตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่งให้มัน login นะครับ โดยอยู่ใน if ตรงนี้ถ้า login ผ่านนะครับ ถ้านี้โหลดได้แล้วก็ login ผ่านแล้วมันจะให้ทำ generate token ออกมา โดยส่ง Yii app user I D นะครับเข้าไป ก็คือตอน login login ตรงนี้นะครับ โหลดใส่แล้ว login แล้วถ้าผ่านนะครับ มันก็จะมี user I D นะครับ แล้วเราก็ทำการส่ง user I D เนี่ยไปให้ method ที่ชื่อว่า gen token นะครับ ซึ่ง gen token ก็อยู่ในนี้แหละนะครับ ผมสร้างแยกเอาไว้แค่นั้นเองนะครับทีนี้แหละมาทำความเข้าใจตรงนี้กันนะครับใน method gen token เนี่ยก็บอกว่าให้ตัวแปร J W T เนี่ยก็คือเป็นตัว site G J W T นะครับ ยี ทู J W T นะครับเป็นเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ารหัสด้วย S S สองห้าหก นะครับ แล้วก็ key เนี่ยเอามาจากไหน J W T get key นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่า key ตรงนี้ได้นะครับ ตั้งค่า key ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ใน config web นะครับ ตรงนี้นะครับ secret นะครับ จริงๆเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญที่ว่าจริงๆสำคัญมากเลยนะครับสำคัญที่ว่าเราควรจะเก็บ key เนี้ยเป็นความลับนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะใช้ในการ generate token ด้วย แล้วก็ไม่ควรเผยแพร่ไอตัว key นี้ออกไปนะครับ เพื่อที่จะอย่างที่ให้เราให้ดูในตัว JWT เนาะตรงนี้มันก็สามารถที่จะ generate ออกมาได้นะครับ แต่ถ้า secret key ไม่ตรงเนี่ย มันก็ generate มาได้ แต่ว่ามันจะ verify ไม่ได้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้น JWT นะครับ เก็บไว้เป็นความลับ โอเคนะครับ กลับมาที่ controller ต่อนะฮะ แล้วก็ตัวแปร time ก็คือให้เป็นเวลานะครับ ฟังก์ชัน time ก็คือเวลาปัจจุบัน ซึ่งเป็น timestamp นะครับ ตรงนี้คอมเมนต์อยู่นะครับ ผมก็ลบไปเลย มันไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ให้ตัวแปรโทเค็นเนี่ย ก็ให้ไปจัดการกระบวนการอะไรพวกนี้มันซะนะครับ issue by เนี่ยก็คือเจ้าของเว็บไซต์นะครับ เจ้าของเว็บไซต์ที่ออกออกโทเค็นนะครับเเดี๋ยวนะ ผมขอดูอันนี้หน่อย อ่าเนี่ยนะครับเขาบอกมาให้แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรบ้างนะครับ Copy แล้วกันครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ อ่า แล้วก็คอมเมนต์มันเอาไว้นะครับ อืม ตรงนี้นะครับก็เป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นอะไรนะของเรา my site local นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น my site local ด้วย ส่วนตรงนี้เป็นอ่าอะไรนะ ไอ เอ ที นะครับ ไม่ใช่ ไอ ที เจ ที ไอ นะครับ เจ ที ไอ ก็เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ครับ เป็นข้อความอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่า สาม อันนี้นะครับ สาม อันนี้เรามีการ config ไว้ในตัว JWT validation data นะครับ ตัวนี้ใน component นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันตรงกันด้วยนะครับ อ่า นี่ไงนะฮะ ก็เมื่อกี้ตัว set ไอ ดี ตรงนี้ก็คืออ่า identity by identify identify by นะครับ ก็ตัวให้มันตรงกันนะครับ issue at ก็คือเวลาที่สร้างสร้างโทเค็นนี้ขึ้นมานะครับ expire ก็คือให้โทเค็นตัวนี้หมดอายุเมื่อไหร่นะครับ ก็เอาเวลา time เนี่ยบวก สามพันหกร้อย รู้สึกว่า หนึ่ง วันนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับ แล้วก็ with claim นะครับ เราก็ใส่ key มันลงไป แล้วก็ค่ามันลงไป ซึ่งค่านี้เราก็เอามาจาก yApp user ไอ ดี นะครับ ที่ส่งมาทาง argument ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ gen gen token ออกมานะครับ โดยใส่การเข้ารหัสแบบ เอช เอช สองห้าหก นะครับ แล้วก็ key key ที่เอามาจากตรงนี้นะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้ควรเปลี่ยนนะ แต่ผมค้างไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาไปใช้งานจริงนะฮะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการส่งโทเค็นนะครับ ส่ง array ออกมานะครับ เป็นโทเค็นจริงๆ ตรงนี้ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้อง as JSON ส่งไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันถูกต้องนะครับ มันก็จะออกโทเค็นออกมานะครับอ่าอย่างนี้อ่านะครับ นี่ถูกต้องอ่ามันก็จะได้โทเค็นอย่างนี้ออกมา แต่ถ้าไม่ถูกนะครับ ผมใส่ password ไม่ถูกอ่ามันก็จะได้ status เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ success เป็น false เอ่อ success เป็น false ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะครับเอ่อที่ตรงนี้นะครับที่ action login ตรงนี้นะครับเอ่อก็เปลี่ยนเป็น model นะครับ error อ่ะ model error นี้อยู่ตรงนี้เลย return model error ออกไปเลยนะครับปั๊บอ่ะขอลองยิงอีกทีหนึ่งอ่า status เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง unauthorized นะครับ แล้วก็บอกว่าเออ password เอ่อ incorrect username or password นะครับ เดี๋ยว front end จะเอาไปทำอะไรต่อก็เป็นเรื่องของเขาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่ง back end นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็เสร็จไปนะครับสำหรับการ login นะครับ ทีนี้เมื่อ client นะครับได้โทเค็นแล้วก็ทำการเอาโทเค็นตัวนี้ไปเก็บนะครับ Copy ไว้แล้วก็จะเก็บด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ client ครับ ทีนี้มาถึงการ request ไปครั้งหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเราทำไว้ที่ตัว action data นะครับ เดี๋ยวผมขอลบ action data ออกนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน index อ่า action index เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็มาตรงนี้เลยนะครับเอ่อเป็น action นะครับโอเค ใน action index ตรงนี้นะครับ ผมจะโชว์ data ของ user ที่กำลัง login อยู่ที่ที่ส่งตัวโทเค็นเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ index เดิมนะครับ index เดิมผม unset ออกไปแล้วก็มาสร้าง index ของตัวเองนะครับ ผมก็ใช้วิธีว่าลอง return ก็เป็น user ไอ ดี นะครับ User ไอ ดี เฮ้ย นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองเข้ามาที่ user ดูนะครับ เอ่อ ไหนละ อ่า นะครับ เข้ามาด้วย method get นะครับ เอ่อ ผมอยากจะให้มัน method get อย่างเดียวเลย อย่างเดียวด้วย อ่า อยากจะให้ method get อย่างเดียวด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เป็น index นะครับ เป็น get อย่างเดียว โอเค นะครับ user เราก็ใส่ index แล้วก็เอ่อเอาโทเค็นเมื่อกี้ที่เราก๊อปไว้นะครับ ใส่ใน authorization ไปด้วย อ่า แล้วก็ send อ่า เราก็จะได้ user ไอ ดี เป็น หนึ่ง แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้มันโชว์ข้อมูลของ user สักนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ แล้วก็ผมกำหนดตัวแปรดีกว่า สักหนึ่งตัว โมเดลเท่ากับ g app user identity นะครับ แล้วก็ตรงนี้บอกว่า user name นะครับ เท่ากับ model user อ่าฮะ โอเค ครับ ยิงดูใหม่ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ถ้าผมไม่ใส่ index ล่ะ มันจะเข้า index ให้อัตโนมัติไหม อ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ action index ของเราก็คือเป็น user ที่ อ่า ให้แสดงข้อมูลของ user นะครับ ที่กำลัง Login อยู่หรือว่าคนที่ส่งตัวโทเค็นเข้ามานะครับ สมมุติว่าผมไม่ส่ง no auth นะ ไม่ส่ง อ่า มันก็จะ unauthorized นะครับ ส่งเข้ามา ทีนี้ ทีนี้เรามาเล่นอะไรกันแปลกๆดูนะครับ อ่า ผมจะ copy token ตรงนี้ copy นะครับ แล้วก็ผมเอามาใส่ใน เจ ดับเบิลยู ที ดอท ไอ โอ แล้วก็วางมันลงไปนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ถึงตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลขสอง ซึ่งผมได้เอ่อ register ตัว user นะครับ user ตัว ไอ ดี ที่เป็นสองเนี่ย เป็น user หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ user เป็นสอง โอ้ยโอ้ย ลองดูซิ สมมติว่ามีการขโมยตัวโทเค็นกันนะครับ user เป็น สอง นะครับ ผม copy แล้วก็เอามาใส่ที่ตัวโทเค็นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตรงนี้มันก็จะขึ้น ไอ ดี เป็น สอง แล้วก็ user ก็จะเป็น username ก็จะเป็น user หนึ่ง นะครับ อืมฮะถูกต้องนะครับ อย่างนี้มันก็ขโมยกันได้นะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับ เรามี secret key ตรงนี้อยู่ ถ้าผมใส่ secret key ผิดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ secret แล้วก็ใน config ของผมก็คือ key เนี่ยเป็น secret ด้วยนะครับ ซึ่งมันตรงกัน ทีนี้ลองดูว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็น secret หนึ่ง สอง สาม ซึ่งมันก็จะ gen token ขึ้นมาใหม่นะครับ copy นะฮะ สมมุติว่าคนสมมติว่ามีคนมามามาแก้ตรงเนี้ยรู้ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ มาแก้ตรงนี้ แล้วก็แต่ว่าเขาจะไม่ทราบ secret key ของเรานะครับ เขาใส่มั่วๆมานะครับ แล้วก็เขาเอาโทเค็นมาใส่แล้วก็ยิงนะครับ ยิงมาเสร็จนะครับอ่ามันก็จะขึ้น unauthorized นะครับ unauthorized เพราะว่าตัว key ไม่ตรงกัน แต่ถ้า key ตรงกันนะครับ key ตรงกันแบบนี้ผม copy เลยนะ มันก็จะสามารถเข้ามาถึงได้นะครับ แต่ทีนี้สังเกตดีๆว่า user ไอ ดี สอง เนี่ย ไอ ดี เป็น สอง เนี่ยครับเอ่อถ้าในฐานข้อมูลของผม status มันยังเป็น เก้า อยู่นะครับ มันยังไม่เป็น สิบ ซึ่งเราบอกว่า status ที่ active ก็คือเป็น สิบ ใช่ไหมครับเอ่อก็ไปแก้ไขตัว ตัวไหนแล้วเนี่ยไฟล์ identity by access token นะครับ ก็มาเพิ่มนิดนึงครับ if model status ไม่เท่ากับ status active นะครับ ก็ให้มัน return null ออกไปนะครับ โอเค ทีนี้มายิงดูใหม่ ยิงดูใหม่นะครับ อ่า มันก็จะขึ้น unauthorized แล้วนะครับ แต่ถ้าตัวอันนี้เป็น ไอ ดี เป็น หนึ่ง นะครับ copy แล้วก็วางลงไปในนี้ อ่า ก็จะได้นะครับ เพราะอ่า ไอ ไอ ดี หนึ่งเนี่ย status เป็น สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ